ทำไมมาเป็นคริสเตียนนะคะ เป็นคำถามยอดฮิตที่เจอใครคนก็ถาม ที่จริงดิฉันเกิดมาเป็นชาวพุทธนะคะ เป็นพุทธตั้งแต่เกิด ทำบุญใส่บาตรปกติธรรมดา จนวันหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีท้องได้ห้าเดือนแล้วรถคว่ำ รถคว่ำแล้วก็ วันที่รถคว่ำจำความรู้สึกได้หมด พอรถคว่ำ มันจำว่ามีเสียงเพลงตรงหัว เพราะว่าหัวชนกระจกหน้ารถออกมา แล้วตัวก็หมุนบนกา บนอากาศอ่ะสี่รอบวุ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 บแล้วก็ตุบ ลงด้านซ้ายจำได้ด้านซ้ายอย่างนี้นะคะ พอลงตุ๊บเท่านั้นแหละ มืด มืดอย่างเดียวไม่พอ แล้วความมืดไม่ใช่มืดเหมือนตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ ความมืดในห้องที่แบบเวลาเราตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็ ไฟไม่เปิด แต่ว่าด้านหลังเรามันยังติดที่นอนอยู่ แต่ว่าเวลาเป็นวิญญาณความมืดไม่ได้เป็นแบบนี้ เป็นความมืดที่ไม่มีภาษาคนจะอธิบายได้นะคะ พอมืดปุ๊บ มันมีมือหลายๆมือ ที่โกรธเกลียดกัน เขาเกลียดกันเองแล้วเขาเกลียดดิฉันด้วย เขาก็ดึง หลายๆมือดึงดิฉัน แต่ดิฉันไม่รู้ว่าด้วยอะไรนะคะ ในวันนั้น ก็เลยเอามือด้านขวา เพราะว่าลงด้านซ้ายก็กวาดไปว่าไม่ไปนะคะ พอไม่ไปก็กลับมายังโลกนี้นะคะ แล้วก็เวลานั้นแตกต่างมาก จาก การคำนวณ ตอนที่ดิฉันหายไปเราพูดคำว่าไม่ไป แล้วก็มีเสียงคนที่ขับรถด้วยกันเขาเขาเรียก พอเขาได้ยินเสียงดิฉันบอกว่าไม่ไป เขาบอกว่าให้ตามเสียงเขาขึ้นไป เพราะว่าความสูงของถนนประมาณตึกสองชั้นนะคะ วันนั้นแล้วก็ คืนกลับมาไม่เป็นอะไรเลย ลูกไม่ตาย ไม่แท้งตาย ไม่เป็นอะไรเลย มันเป็นสิ่งหนึ่งมหัศจรรย์มากคือ ไม่น่ารอด แต่ก็รอดกลับคืนมาโดยที่ไม่เป็นอะไรเลย ไม่พิการไม่เจ็บ แต่คนขับรถน่ะ เจ็บมาก นะคะ ทีนี้ เป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีก็ไม่รู้ ก็ไม่ได้พูดอะไรให้ใครฟังนะคะ เพราะว่าก็ไม่ไม่มีเหตุผลที่จะพูด จนปี สองพัน เป็นครั้งแรกที่ ได้ไปโบสถ์แล้วก็ได้พระคัมภีร์มาอ่าน แต่ก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้าง จนปี สองพันสิบแปด เป็น อ่า ก็ เมื่อก่อนก่อนปี สองพันสิบเจ็ด อ่านพระคัมภีร์ สัญญาใหม่ไม่เข้าใจเลย ได้อ่านแต่ไม่เข้าใจ ก็อ่านแต่พระคัมภีร์เก่า พอได้ ก็คือเหมือนกับทุกศาสนาคือสอนให้เราเป็นคนดีแต่พระคัมภีร์ใหม่พูดถึงพระเยซูไม่เข้าใจเลย แต่จนวันหนึ่งปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นครั้งแรก ที่ฉันได้อ่านพระพระคัมภีร์ใหม่ นะคะ แล้วก็ ในพระธรรมมัทธิวยี่สิบห้าคำที่สามสิบ พระเยซูบอกว่า นรกเป็นที่มืดนอกสวรรค์เป็นที่ที่มีแต่การร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน อันนี้เป็นครั้งแรก พระคำคำนั้นอ่ะ มันทำให้เหตุการณ์วันที่รถคว่ำน่ะ เป็น กลับคืนมาอีกดิฉันกลัวมาก ยืนขึ้นแล้วบอกว่าคุณรู้ได้ไงฉันเคยไปตรงเนี้ย คุณเป็นใคร คุณรู้ได้ไงแล้วก็ได้ยินเสียงอ่ะเสียงของพระเยซูบอกว่าฉันเป็นพระผู้ช่วยให้รอดฉันช่วยเธอรอดจากนรกแล้ววันนั้นอ่ะ ภาพชีวิตย้อนกลับมาจากวันที่รถคว่ำวันที่ ได้ไปโบสถ์เป็นเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจเลยไปโบสถ์เพราะตีกันกับเพื่อนไม่รู้จักทางไปหาทางพ้นทุกข์ แล้วมาจนถึงวันที่ เป็นเด็ก รับเชื่อแบบไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าพระเจ้าสัญญาว่ารับด้วยปากเราเชื่อด้วยใจแล้วท่านจะรอดนรกดิฉันเคยรับด้วยปากเลยรอดนรกแต่ว่าการที่ดิฉันได้ไปนรกเพราะดิฉันไม่ช่วยไม่ได้เชื่อด้วยใจเพราะดิฉันไม่ใช่คริสเตียนนะคะ แล้วคราวนี้ วันนั้นเป็นวันแรก ที่ได้อ่านพระคัมภีร์เราก็ถึงรู้ว่าเมื่อก่อนเวลาที่เราได้ยินแบบพระผู้ช่วยรอดพระผู้ช่วยให้รอดอะไรเงี้ยเราก็รู้อยู่คำนี้แต่เราไม่ได้รู้สึกเราไม่รู้จักจริงๆว่าพระผู้ช่วยให้รอดรอดอะไร วันนั้นถึงได้รู้ว่าอ๋อ ผู้ที่ช่วยเรารอดจากนรกในวันรถคว่ำกลับมามีชีวิตอยู่ก็คือพระเยซูนี่เองเพราะว่า พระเยซู สัญญากับเราในพระคัมภีร์ว่ารับด้วยปากเราเชื่อด้วยใจแล้วเราจะรอดเราเคยรับเชื่อเพียงครั้งเดียวตอนเด็กๆอายุแค่สามขวบมีแมมีมิชชันนารีไปที่บ้านเราแล้วก็ไปประกาศเหมือนทุกวันนี้แหละเราจำได้ว่าเดินออกไปแล้วก็พูดตามเขาแค่นั้นแต่ไม่ได้เข้าใจนะคะว่า พระเจ้าอะไรบาปอะไรไม่เข้าใจพูดตามเฉยๆแต่พระเจ้าก็รักษาสัญญาเสมอนะคะอันนี้ดิฉันเป็นพยานว่าพระเยซูช่วยดิฉันรอดจากนรกได้จริงๆวันรถคว่ำ จริงไม่ได้ฝันมีท้องห้าเดือนจริงไม่ได้ฝันนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นจริงไม่ได้เป็นนิมิตหรือความฝันใดๆทั้งนั้นและดิฉันก็เป็นพยาน มาพูดทุกวันนี้ว่าพระเยซูช่วยดิฉันรอดจากนรก และ นรกไม่ได้มีกระทะทองแดงเราไม่ได้ตกนรกเราถูกดึงลงไป ถูกดึงจากผู้ที่อยู่ก่อนเรานะคะเราไม่ได้ตกนรกนรกไม่ได้มีกระทะทองแดงแล้วในนรกเรามองไม่เห็นอะไรนะคะดิฉันขอหนุนใจวันนี้ว่า ทางเดียวที่เราจะรอดจากนรกได้คือทางพระเยซูเท่านั้นเพราะเคยตายนะคะแล้วการที่เราจะพบกับเป้าหมายของชีวิต เราเกิดมาทำไมคือทางพระเจ้าเท่านั้นเพราะพระเยซูว่า ฉันเป็น ทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ทางที่ถูกต้องของชีวิตคือทางพระเยซูเท่านั้นขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ หวังว่าจะได้เจอกันในสวรรค์นะคะ ฮาเลลูยา